สวัสดีทักทายทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้แอนคิดอยากซุปบักเขือค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิพาทุกคนมาเฮ็ดซุปบักเขือจ้า ก่อนสิเอาบักเขือมาซุป เฮาต้องเอาไปต้มให้สุกก่อนเด้อค่ะ ตอนต้มบักเขือแอนสิใส่บักพริก หอมแดง กระเทียมลงไปต้มพร้อมกันเลยเด้อค่ะ บางคนเขาเจ้าก็สิเอาไปคั่วไปจี่ให้มันสุกเนาะจ้า สำหรับแอนต้มรวมกันไปเลยค่ะ ง่ายดี พอทุกอย่างสุกแล้วเฮาก็มาซุปกันเลยค่ะ อันดับแรกแอนสิเอางาที่แอนคั่วนั่นล่ะค่ะ ลงไปตำก่อน มักซุปใส่งาเด้อค่ะ เพราะว่างามันเฮ็ดให้ซุปบักเขือหอมดีค่ะ หลังจากนั้นก็เอาพริก หอมแดง กระเทียมลงไปตำค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดแล้วก็เข้ากันอีกรอบนึงจ้า มื้อนี้แอนซุปแต่บักเขือเด้อค่ะ บ่ได้ใส่ปลาทูลงไป คิดอยากกินแบบนี้จ้า พอทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีแล้ว แอนสิเอาบักเขือลงไปค่ะ มื้อนี้ซุปบ่หลายเด้อค่ะ ซุปบักเขือประมาณห้าหกหน่วยนี่ล่ะค่ะ ใส่สากตำเบาๆจักหน่อยค่ะ พอให้บักเขือละเอียดนั่นล่ะจ้า หลังจากนั้นแอนก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้าขวดนั่นล่ะค่ะ ที่เขาปรุงรสมาแล้ว แอนใส่ไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มค่ะ เพราะว่าปลาร้ามันนัวอยู่แล้วจ้า เขาปรุงรสมาแล้ว คนน้ำปลาร้าให้เข้ากันกับบักเขือค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกจักหน่อยนึงค่ะ แค่นี้ซุปบักเขือเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผู้ใดอยากกินก็เฮ็ดตามคลิปนี้ได้เด้อค่ะ ง่ายมากๆเลยจ้า ถ้าทุกคนมักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปหน้าสิเป็นเมนูอิหยังฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย